เริ่มค่ะ
ทองคำเป็น ธาตุ ชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ จัดอยู่ใน จำ พวก โลหะที่ ค่า อย่างหนึ่ง มนุษย์รู้จัก นำ ทองคำมาทำเครื่องใช้และเครื่องประดับตกแต่งร่างกาย มากกว่า 5,000 ปีมาแล้ว เพราะทองคำมีสี เหลือง สุก ปัง สวยงามไม่ หมอง ไม่เป็น สนิม และคงทนทาน ประกอบ กับทองคำที่พบ มี มา ผลิต มา ประมาณอยู่ ไม่มากจึง ยิ่งเป็นสิ่งที่มี ค่าสูง ดังนั้นนอกจากจะใช้ หล่อทำรูป เคารพ เครื่องใช้ เครื่องประดับตกแต่ง แล้วยังนำ มาเป็น กอง สำหรับ กำหนด มูลค่าในการซื้อขาย แลก เปลี่ยนกับ มูลค่าของสิ่งอื่นๆด้วย สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉบับเฉลิมการเรียนรู้ เล่ม 8
โอเคค่ะ